ครูสร้อย
สวัสดีค่ะ คุณครูเพชรรัตน์บุญมีจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปราณบุรีค่ะ และนี่คือเรื่องราวความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีของดิฉันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ครูไซเอ้าว่าไง
ครูค่ะ หนูคิดทีมงานออกแล้วนะคะ
จริงเหรอ
มามาอวอร์ดค่ะ ปังมาก เป็นสานฝันให้ตัวเอง ใช่ อยากเป็นดารา ถูกต้อง หนูกลับ
<laughs>
อ้าวค่ะ สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลม ไปไหนกันคะเนี่ย หาที่อยู่กัน เอ้าคุณตาคะ สวัสดีค่ะ หนักไม่ดีมาหนูช่วย หนักนิดหน่อย ไม่เป็นไรไปหนูช่วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ เนี่ยจะไปห้องไหนคะเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ โอ้ ได้เลยค่ะพี่เจ เขียนตรงวันที่วันนี้เลย
และนี่คือเรื่องราวการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีของคุณครูเพชรรัตน์ค่ะดิฉันคิดว่าการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีส่งผลดีเป็นอย่างมากทั้งกับนักเรียนแล้วก็เพื่อนร่วมงานค่ะ เพราะว่าการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานเนี่ยจะทำให้บรรยากาศในองค์กรอ่ะเป็นไปได้อย่างราบรื่นค่ะ ส่วนการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อนักเรียนจะทำให้นักเรียนเนี่ยกล้าคิดกล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะปรึกษากับเรา หวังว่าการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีของคุณครูเพชรรัตน์จะเป็นแบบอย่างให้เพื่อนร่วมงานและนักเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ。